มีงานเกษียณอาจารย์ใหญ่ท่านหนึ่ง เล่าลูกศิษย์ลูกหาก็เก่า ก็ใส่โอกาสนี้มาชุมนุมประชุมกัน มาอวยพรให้อาจารย์ใหญ่นี่ ให้มีความสุขพักผ่อนในบั้นปลายชีวิต แต่ว่าอยู่ในวงประชุม ก็มีการเว้าถึงอาชีพเจ้าของ การครองชีพของเจ้าของ ผู้บางคนก็มีฐานะที่ร่ำรวย แต่ว่าบ่เคยมีความสุขเลย ผู้บางคนก็บ่คันได้รวย แต่ว่าสุขภาพย่ำแย่ ก็ย้อนว่าเฮ็ดงานอยู่บ่เซาตากตำอยู่บ่เซา อาจารย์ใหญ่เพิ่นได้ฟังแล้วก็เลยคิดอยากสิสอนใจลูกศิษย์เจ้าของบัดที่นี่ ก็เลยลุกขึ้นออกจากห้องประชุมไป แล้วก็ย่างไปเอาถ้วยกาแฟ ซึ่งถ้วยกาแฟนั่นก็มีเทิงราคาถูกเทิงราคาแพง มีลวดลายสวยงาม เพื่อจัดเตรียมมาให้ลูกศิษย์เจ้าของกิน แล้วก็นำกาแฟไปเหยือกหนึ่ง อาจารย์ใหญ่ก็เลยวางถ้วยกาแฟลงกับกาแฟเหยือกใหญ่ ให้ลูกศิษย์ทั้งหลายนี่ดื่มกิน แต่ว่าอาจารย์ใหญ่นี่สังเกตเห็นว่า ลูกศิษย์ทั้งหลายนี่สิเลือกเอาแต่ถ้วยกาแฟที่มีลวดลาย ที่มีราคาแพงๆ แต่ถ้วยกาแฟบ่มีลวดลายบ่มีราคานี่ ลูกศิษย์ลูกหาบ่พากันเลือกใช้ อาจารย์ใหญ่ก็เลยได้โอกาสสอนใจลูกศิษย์เจ้าของในบัดที่นี่ พวกเจ้าทั้งหลายนี่ ต่างคนก็มีอาชีพที่บ่คือกัน ฐานะต่างกัน แต่สิ่งที่พวกเจ้าขาดก็คือ ความสุข สิ่งที่คนร่ำรวยขาดไปก็คือ การที่บ่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวเจ้าของ เพราะว่าต้องหาเงินอยู่บ่เซา ผู้บางคน ก็เฮ็ดงานจนว่าตากตำ จนว่าสุขภาพย่ำแย่ ก็ย้อนว่าขาดความพอเพียง ที่พวกหมู่เจ้าเนี่ยพากันเลือกถ้วยกาแฟ พวกหมู่เจ้าก็เอาแต่ถ้วยกาแฟที่มีรูปลักษณ์ ที่มีราคาแพง ส่วนถ้วยกาแฟราคาถูกๆหมู่เจ้าบ่เลือก จนหมู่เจ้าลืมไปว่าถ้วยกาแฟถ้วยนี้เพื่อเอาไว้กินกาแฟเท่านั้นล่ะ คันหมู่เจ้านี่ฮู้จักความเพียงพอ ในชีวิตของเจ้าของ แล้วพวกหมู่เจ้าทั้งหลายก็สิพบพ้อความสุขที่แท้จริง ก็ฝากไว้ให้คิด ขอเจริญพร